สวัสดีครับคุณแม่ครับ ผมกนกนะจากสถานีข่าวท็อปนิวส์นะทราบว่าคุณแม่นั้นทานฟ้าทลายโจรโดยคิดว่าจะให้มันไปป้องกันโควิดนั้นเป็นความเข้าใจผิดนะครับฟ้าทลายโจรนั้น ไม่ป้องกันโควิดแต่คนที่ป่วยเป็นโควิดสามารถทานฟ้าทลายโจรไปช่วยรักษาได้เพราะฟ้าทลายโจรเป็นพืชเชิงเดี่ยวเป็นพืชเย็นเป็นสมุนไพรเย็นมีสรรพคุณในการแก้อาการเจ็บคอแล้วก็ลดไข้นะครับคนที่ตัวร้อนเป็นไข้เจ็บคอเนี่ยกินฟ้าทลายโจรได้คนที่เป็นโควิดนะฮะแล้วกินฟ้าทลายโจรจะหายเร็วขึ้นแม้กระทั่งคนที่เป็นโควิดและกินฟ้าทลายโจรฉลากข้างกล่องยังเขียนเลยนะครับว่าไม่ควรกินติดต่อกันนานเกินสัปดาห์หนึ่งเพราะว่ากินวันละต้องสี่ครั้งนะฮะแต่คนที่กินฟ้าทลายโจรตอนที่เป็นโควิดแล้วเนี่ยนะฮะไม่กี่วันครับเขาก็จะหายเจ็บคอแล้วก็ลดไข้ย้ำนะคุณแม่ครับฟ้าทลายโจรไม่มีสรรพคุณในการป้องกันโควิดนะครับมีหนำซ้ำถ้าเกิดใครไม่เป็นโควิดแล้วไปทานหวังจะป้องกันที่สุดแล้วมือเท้าจะเย็นจะรู้สึกไม่ค่อยมีแรงแล้วก็จะมีผลข้างเคียงไปเพิ่มภาระให้กับตับไตด้วยอันนี้อันตรายมากนะฮะผมไม่ทราบว่าคุณแม่ไปนำข้อมูลด้านนี้มาจากไหนแต่ถ้าเกิดมาจากโซเชียลอย่าไปเชื่อโซเชียลมากนักนะที่บอกว่าเอ่อไปกินน้ำขิงร้อนๆน้ำร้อนตามศาสตร์ของชาวจีนแล้วจะไม่เป็นโควิดนะครับไปอบไอน้ำไอร้อนๆจากไอน้ำก็ป้องกันโควิดอันนี้ไม่เป็นความจริงการป้องกันโควิดที่ดีที่สุดก็คือใส่หน้ากากอนามัยใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างกันไม่ไปในที่กลุ่มเสี่ยงนะครับไม่ไปในสถานที่เสี่ยงใครที่เข้าบ้านเราถ้าคุณแม่อยู่แต่ในบ้านใครที่มาบ้านคุณแม่ก็กำชับให้เขาไปล้างมือล้างไม้ก่อนที่จะมาพูดคุยกันแบบห่างๆนะฮะอันนี้เป็นการป้องกันไม่มีทางลัดนะครับแล้วก็ต้องเลิกนิสัยในการแคะหูแคะตาแคะจมูกบ่อยๆในช่วงนี้ต้องลดนะครับถ้าคุณแม่ทานฟ้าทลายโจรอยู่คิดว่าจะป้องกันต้องหยุดนะครับก่อนที่จะ อ่อนแรงมากกว่านี้ก่อนที่มือเท้าจะเย็นมากกว่านี้นะครับก็ขอให้คุณแม่ปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ